สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรลดฝ้ากระจุดดำแบบง่ายๆค่ะ สูตรนี้ก็ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยทำให้ใบหน้าขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้น ช่วยลดฝ้ากระจุดดำด้วยนะคะ เป็นสูตรที่ได้จากใน Google แล้วก็ในเว็บไซต์ค่ะ ขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือหัวไชเท้าค่ะ เคล็ดลับทำยังไงให้หัวไชเท้าไม่กัดหน้าเรานะคะ ก็คือขั้นตอนแรกเลยก็ให้เราปอกเปลือกหัวไชเท้าก่อนค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ หรือไม่หั่นก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้นำไปแช่เย็นก่อนนะคะ เพื่อลดความแสบแล้วก็ความร้อนของหัวไชเท้าค่ะ การที่เรานำหัวไชเท้าพอกหน้าหรือว่าวางหน้าแบบสดๆ สามารถใช้ได้กับบางคนเท่านั้นค่ะ เนื่องจากหัวไชเท้ามีฤทธิ์เป็นกรดที่เข้มข้นค่ะ แล้วก็มีความเผ็ดร้อนด้วย จึงอาจทำให้ผิวหน้ามีอาการแสบแดงได้ค่ะ หลังจากที่เรานำหัวไชเท้าแช่เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นก็ให้นำไปขูดบดหรือว่าปั่นให้ละเอียดเลยนะคะตัวต่อไปก็ให้เราใช้แตงกวาค่ะ สำหรับแตงกวาเขาก็จะช่วยในการผลัดเซลล์ผิว ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยค่ะ ช่วยทำให้ริ้วรอยต่างๆแลดูจางลงค่ะ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการแสบร้อนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็ให้เราหั่นแตงกวาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ลงไปในโถปั่นได้เลยค่ะ เพื่อที่เราจะทำการปั่นรวมกันกับหัวไชเท้าค่ะ หรือถ้าใครที่ไม่สะดวกปั่นก็ให้นำไปบดหรือว่านำไปขูดให้ละเอียดเลยนะคะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายก็ให้เราใช้นมรสจืดค่ะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สำหรับนมเขาก็จะช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใส แล้วก็ช่วยทำให้ผิวเนียนนุ่มยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยค่ะ สำหรับนมรสจืดนะคะ เป็น cleanser จากธรรมชาติที่สุดยอดมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าน้ำนมสดๆนี่นะคะ ใช้ล้างหน้าได้อย่างดีเลยค่ะ ก็ให้เราใช้นมรสจืดประมาณครึ่งกล่องนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราปั่นจนละเอียดเลยค่ะ หรือถ้าใครที่ไม่สะดวกปั่นก็ให้นำแตงกวาแล้วก็หัวไชเท้านำไปขูดหรือว่าบดให้ละเอียดก่อน แล้วค่อยนำมาผสมกับนมรสจืดนะคะ สูตรนี้ก็เก็บไว้ในตู้เย็น เก็บไว้ใช้ได้นานเป็นอาทิตย์เลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนวิธีการใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้ช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ ก็ล้างหน้าทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จะล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการเปิดรูขุมขน จากนั้นก็ให้ใช้สูตรนี้มาร์กบริเวณที่เราเป็นฝ้ากระจุดดำค่ะ หรือจะมาร์กให้ทั่วทั้งใบหน้าเลยก็ได้นะคะ จากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ สูตรนี้ก็ทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ หรือใครจะทำทุกคืนก็ได้นะคะ สำหรับใครที่มีผิวที่บางหรือว่าแพ้ง่ายก็ควรจะทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะแพ้ได้ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ส่วนตัวมุกทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้สึกว่าแสบหน้านะคะ ก็ไปทดลองทำกันดูได้ค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ